ส่วนการสร้างส้วมนั้น อานิสงส์มาก คือประโยชน์มาก จังน้อยก็อังกันเลยนี่ประโยชน์เพิ่นยามมื้อเช้า ท่านกันบ่หันปีกายที่เห็นบ่ เพิ่นนั่นบ่คือเอาเขาเด้บ่เอาออกเนี่ยจะพาวเด้อก็บ่ได้เลย เพราะฉะนั้นจึงเรียกการสร้างส้วมเรียกว่าสุขาห้องสุขา เข้าไปนั่งตรงนั้นแล้วมันสุขา ในสมัยพุทธเจ้ามีพระภิกษุองค์หนึ่งเกิดอัศจรรย์ไม่มีใครเหมือนเรียกว่าอัจฉริยะภูตธรรม เป็นธรรมอันน่าอัศจรรย์มีคนคนหนึ่ง อายุยืนยาวมากเลย ยืนยาวกี่ปีร้อยหกสิบปี ดูสิ อายุท่านยืนมากชื่อว่าพระภักกุละ แต่งงานแล้วมีเย้ามีเรือนครอบครองสองตระกูล อายุสี่สิบปีบวช ฟังธรรมพระพุทธเจ้าเลื่อมใส บวชแล้วปฏิบัติธรรมบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เวลาบวชแล้วไม่เคยนอนเลย นั่งอยู่อย่างนั้นแหละนอนก็นั่งหลับเอา คือถ้าเข้ามานั่งหลับเนี่ยเมื่อเช้า ถ้าเฮาเนี่ยก็สิมีบุญอยู่ได้นั่งหลับเป็น คันบ่มีบุญปานนี่นิ่วขึ้นแล้วนั่งโยกไปโยกมาบ่แม่นพอแห้งแล้วบ่หั่น ขนาดโยกอยู่ปานนี่ก็ยังบ่เป็นหยังผมเห็นแล้วโอ้ยก็แม่นผมย่านมันปวดแอวตาย คนลางคนก็โยกไปจนบ่ครับบางคนเนี่ยสั่นพร้อม ก็ยังบ่เป็นหยังอยู่แสดงว่ามีบุญเติบ ทีนี้ท่านพระกุละนี่พอมาบวชแล้วเนี่ยไม่นอนตั้งใจประพฤติธรรมบรรลุธรรมแล้วก็ไม่นอน บวชอีกร้อยยี่สิบพรรษากับอายุเป็นคฤหัสถ์สี่สิบเป็นร้อยหกสิบไม่เคยเจ็บไม่เคยไข้นั่งหลับอยู่อย่างนั้นก็ไม่เคยเป็นนิ่วไม่เคยเป็นโรคไต ถ้าเป็นคนธรรมดาจะทำได้ไหมมันเป็นที่บุญนะ พวกพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้พระสงฆ์ของเรานี่สมาทานเนสัสสิกังคะตลอดเอาตามเวลาอันควรเป็นการฝึกตนเพราะมันจะเกิดโรค แต่ท่านผู้นี้ร้อยยี่สิบปีเนสัสสิกังคะถือนั่งเป็นวัดไม่เคยนอน ไม่เป็นโรคอะไรเลยไข้ก็ไม่ไข้ เวลาตายก็นั่งตาย ไปเรียกลูกศิษย์ลูกหาถือไม้ลูกดานไปหาเคาะประตูเรียกลูกศิษย์มานั่งล้อมฉันจะไปแล้วนะ ใครมีอะไรสงสัยถามสงสัยในธรรมวินัยของพระศาสดาไม่มีใครสงสัยท่านงั้นฉันตายนะ ท่านก็แก๊กบาทเดียวหนึ่งตายจะรอจัง พระทั้งหลายอัศจรรย์ พระพุทธเจ้าก็เลยเล่าให้ฟังว่าไม่ต้องอัศจรรย์ อายุของท่านผู้นี้ยืนยาวทั้งไม่เคยเจ็บไข้นั้น ท่านมีเหตุที่ได้กระทำเป็นสัมภารธรรมเอาไว้ ท่านได้สร้างเวจกุดี ภาษาพระพุทธเจ้าใช้คำว่าเวจกุดี กระส้วมถ่ายนี่แหละ ห้องสุขาเรานี่แหละให้แก่พระแก่สงฆ์ผู้ดำรงอยู่ในศีลในธรรม จังได้เฮานี่เป็นอย่างไหนนี่ลองเรียงคิวกันเข้าไปบุงหนูนี่คันปวดพร้อมกัน คอยว่าคนใดแลนเขาปลาตำยามตำยามผู้ใดห้องสุขาหน้าพ่อใหญ่จันทร์ผู้ใด เพราะฉะนั้นการสร้างส้วมจึงได้อานิสงส์มากผู้นั้นจะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยจะเป็นผู้มีสุขภาพพลานามัยอายุยืดยาวคงจะตอบไม่ไหวนะเวลามันล่วงเลยมาเยอะเลย